ใหม่ Garnier Light White Speed Program วิตามินซี100เท่า เพียงตบๆแล้วทาจัดการสิวเร็วกว่าเดิม ดูใสไกลจุดใน 3 วัน ใหม่ซอง20 บาท ที่7-Eleven
ภาพลักษณ์ใหม่แห่ง Eco Car Style Sport New Suzuki CSR S จองและรับรถวันนี้ดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรี
ว่าอยู่นี่สิซื้อ
ซึ่ง
ถ้าอยากไปให้สุดต้องซ้อม
ไม่
ต้องสู้ ต้องพร้อม ถ้ามีอาการหวัด ดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นบรรเทาอาการหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทุกความตั้งใจต้องไปให้ถึงดีคอเจน
6 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โอ้เขาหมดมาบอก
ครับผม
ใช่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 
เ
น่าไก่นะ นาทีหนึ่งค่าใช่ไหมเนาะ แก้ว
แย่
ทานออนเตอร์เสีย
แม่ก่อนเลย
ฟัง
แม่ก่อนเลย แม่ก่อนเลย
กินเลย
อืม
เข้มอยู่
เดี๋ยวพูดหลับกัน
เป็นอย่างจางแห้ง พอดีบ่ พอดีมันเค็มไปเป็น คุณอา โตโยต้า
อ๋อนี่
อืมมันมีปีใหม่
เอออัน
อย่าง เอา
อาทิตย์
เอา
ตัวไม่ตัวนี้
แค่ที่อะไรเขา
เอาดีกว่า เอาเอา ออกมา
แม่ไม่กิน ปลาคนไหนก็รอเนาะเป็นไส้ไหน คือตรงนี้ค่ะ
ก็ออกค่าใช้จ่ายให้มันด้วย
แม่ทุกอย่างเนี่ยโอนให้หมดไป
ใช่ไหม
ดูแลทุกอย่างหุ่นยังก็เก็บทุกอย่าง เนี่ยคงสวยๆเบิร์นงบหลายล้านอยู่แต่ว่าบ่มี
ดูแลให้
ซุ่มนี่จนอิจฉาเลย
ดูแลให้ทุกอย่างจนจอยไหม
แม่นควบคุมอาหาร
ก็จอยแล้ว ผม
ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่ม
โอ้ วันเสาร์ห้ามวัน
ไม่กินน้ำโค้ก
ไปซื้อ
ไม่ซื้อ
หาก็แล้วเสีย
เรื่องอะไร
กินน้
เดี๋ยว
จับหูนะลูก
ไม่มีข้าว จับหูนะ
จับหูเออจับหูหน่อยมันกินข้าว ไม่เห็น
กินกับทำมันมีที่เสือ เจ้าบอกนะ ไม่ต้องข้าวเหมือน
ไม่เสียงไม่เสียง
เราเบิ่ง หนัง
ำ
ช่องไปมาแล้ว มันมีเรื่องหนังไทย นี่นะ มันสายใจ
แน่โอ้ยเอาเสียง
เด็กสายใจ
เอาลงอีกไหม
นอกราคา
เสียงตะวันออก น้อง แอนกลาง
เดี๋ยวว่ากล่องข้างนอกไหมลูก เอาไปให้ใครเกี่ยว
ถูกที่สุด เรื่องเดี๋ยวน้ำตาลเกิดมันจะเกิด
อยู่ไหน
เรื่องจากเจ็บ คนจะปลุก เรื่องแบบ มันเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำตาลมั้ง มันเป็น
น้ำตาล
มันเป็นเครื่องรับมั้ง
น้ำตาลเอง
มันใส่เป็นน้ำเรือ
มันจะเป็นอะไรมันกินกันหมด
มันหลุดปะ
โมเมน บ๊ายบายหรอกครับ
เขาคือก็ปิ่นเลยกระดูกมันหลุด
ดู
ปิ่นเลย
ให้พ่อปิ่นเนาะ
ไม่เอา
เริ่มตั้งหน่อยร้อยนึง
มันตัวคอไม่มีค่ะหมดมีดีแท็ก ไปยัง
ซื้อภาษาสีได้ อันซื้อนี่หน่อย
อะไร
เป็นก็จะซื้ออันซ้ายชื่อคนซื้อให้เขาน่ะซ้ายไอโฟนน่ะ
ใช่ค่ะ
ซ้ายน้อยๆนะ
ทำไมหนูไม่ใส่กางเกงครับ
เขาขี้มาโอ้ขออภัยเขาถ่ายมาจากเงินคุณยาย โอ้ยวันดูคอขอวันดูคอทั้งสองเครื่องเลย
โอ้ยอย่าว่าเลยว่าสาร
นอนมาทราบบ่
มาน้องสร้างเลยยันนี่เบิ่งหัวฟูหัวฟูอยู่ยากแล่นไปแล่นมามันนี่สามไส้10กว่าเที่ยวเลย มันบ่แล้วจักเทื่อ มันยากมันบ่ได้อยู่เฮือนเป็นเดือนเลยเด้
อยากอาย
<laughs> ยังไง
แม่นอยู่เห็นอยู่
มันเขา
เอ้าเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
อันช่วงนี้พายายไปใช้แสงเห็นไหม
ไม่ได้หรอกเขาถามยังอยากไก่บ้านน้องเขา
เอ้ ยได้จักเดือนแล้วจ้า
น้องเขาเก็บ
บ่เห็นแวบ
สาม
ไม่รู้ว่าไหน
ๆอันตั้งใจบ่หรือว่าอันนั้นแอบ
บอ เพิ่นก็มาเองเพิ่นละ
โอ้ยหอนยามเพิ่น หอนยามเพิ่น
สามกว่า
สามกว่า กะช่วงกะอยู่แล้วล่ะคันสามกว่าน่ะ
<laughs> วินอยู่
แม่ก็เลยส้มไปเลยส้ม
พวกนี้สิวเต็มอยู่
อ้าวเสียสละเนาะเท่าไหร่
คนธรรมดาเขาคือว่าเป็นสิว200ค่ะ250แล้วนี่
รุ่นธรรมดาแน่นิงอะ
บอมีตัวนั้นอย่าใส่
โอ้
บอกว่าใครจะเป็นยังไงแบบ
เอาไปโหลดจะเอามาให้ก็ได้ อย่าใส่อะไรของปลอมนะใส่ของแท้แน่
มันก็ได้โดนอยู่ได้เนี่ย อันเท่าไหร่วะไอ้ผลซื้อให้ตอนนั้นมันจะบาทป่ะ
โอ้ยฝนมาสื่อยังฝนมาสื่อไม่แต่ละ200ละ น้ำฝนมาสื่อน่ะน้ำลิงน่ะ อันละ200เบิร์ด ที่แกมาสื่อ250นั่นละนี่เอาแกร้อย200
โอ้ย มันจะ
แม่มันขาดบ่
มา ฮะ
มันขาดบ่
อันมันนี่มันหักตรงนี้แหม่
ส่วนมากสิหาหมองนี่
เออมันหักมองนี่แหม่ตาสั่งเนี่ยได้เดี๋ยวนี้สองอันนะหักสองอัน
อุดสายยาวคนเดียวตัวนี้คนยาวคนใหญ่กว่ากัน
แลบลิ้น
เออ
เออมันไงมันเหมือนจะโอ้ยเขินผู้สาวลูกข่อยนะเห็นผู้สาวสวยบ่ได้เด้อสิเว้าสู่ฟัง
เกินเกิน
มันม่วน
ให้ขี่รถไก่บ้านน้อง
อืม
อ้าวห้องใส่น้องน้องเขินคือหยังนี่
พี่แอเห็นเด้อ <laughs> เกินผู้สาวเราบ่อยู่นี่เหรอ
เฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้แล้วอยู่แม่นี่แม่กับพ่อแม่
ไอเล็กอยู่ใส่
เด็กเรามาจากสวนเราขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อก่อน เข้ากันได้แม่นว่าเพราะว่าของ
ได้ไม่ได้ก็มาเปลี่ยนเป็นยังใส่บ่ได้กันเดียวกันก็ไปโพสหา
เออของเขามันได้แพ็คง่ายตัวนั้นล่ะ
อืมใส่น้ำกันได้ไว้โพสหา
ได้กี่ได้ทั้งคน
ว่าสิมาซื้อรุ่นถูกเด้อจริงๆบ่ได้ว่าสิซื้อรุ่นแพงจักแม่
ตะเกียบมาขาย
สองถ้วนใช่ไหม
จ้าเอา
เอาของปลอมมาขายแน่
ลูกค้า ลูกค้าว่าโอ้ยแบบว่าไม่ได้โดนว่า
เขาไม่อยากของแท้ปานไหนได้อย่างนี้อันอยู่บ้านเขาก็ว่าแน่เขาก็บอกเขาก็อันพอดีเขาจะเอามาอันเติมเงินหาหมองเติมเงินไม่ได้เขาว่าเติม
ฮัลโหล
หาหมองเติมเงินอยู่นั่น
บ่มีคือกันอยู่นี่ก็ได้มันดูข้อไปเติมเบิดมือนี่ฮัลโหล
ซื้อบัตรแต่ว่ามันยังไง
ตอนหนาวอะไรหาหนาว
นั่นดิเงินพี่ไก่มี 50 บาท
โอ้มี
ผู้ใด
กัน
มันบอก
ไม่พอ
เออ
จ้าบ่มีจังโทรมา
โอ้ยขอละยากอะไรอะไรยาก
โอ้ยโทรบ่ได้เงินบ่มีลืม ของอีหยังกัน โคโต
ไม่บาท
พอแล้วเนาะ อิหยัง
มันตึง เอา
ฮะ
โยโย่.